สวัสดีครับ ผมยศรันเสือสิงห์นะครับ อ่าเป็น Construction Manager ของบริษัท Decathlon ประเทศไทยนะครับ บริษัท Decathlon ได้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์ กีฬาทุกชนิดนะครับ อ่าปัจจุบัน Decathlon มี อ่าจำนวนทั้งหมด ประมาณ สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ และในช่วงเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทาง Decathlon ได้ทำอ่าดำเนินการขยาย store นะครับ ซึ่งเป็น stand alone store ซึ่งจะมีอยู่ สอง สาขาที่ภูเก็ตและบางนานะครับ แล้วก็ที่บางใหญ่ก็คือสาขานี้นะครับ ซึ่งอ่าปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ อ่าในช่วงการก่อสร้างนะครับ ทาง Decathlon ก็ได้ทำงานร่วมกับบริษัท PH2000 นะครับอ่าซึ่ง เป็นทีม consult ให้บริษัทของเรานะครับ จากการร่วมงาน กันมาทางทางผมก็รู้สึกว่า อ่ามีความประทับใจในการที่ได้ทำงานร่วมกับบริษัท PH2000 นะครับ อ่าทั้งในด้านของการ manage งาน เรื่องของการอ่า คุมคุณภาพของงาน ซึ่งทางอ่าผมก็คิดว่าในอนาคตทาง Decathlon ก็อาจก็ก็จะอ่าได้ทำงานร่วมกับบริษัท PH2000 ต่อๆไปในโครงการอื่นๆนะครับ ขอบคุณมากครับ